วันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดการประชุมชี้แจงการจัดทำระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับนางสาวมณีพร สงนาค นักสาธารณสุขชำนาญการ และดาบตำรวจมานิต ทองใหม่ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร เป็นวิทยากรบรรยาย ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา มีตัวแทนจากสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดชุมพรเข้าร่วมประชุมจำนวน 52 คน